ครับผมสวัสดีครับตอนเช้าครับผม ก็ออกมานอนหน้าเนาะครับ มานอนหน้าเฝ้าป่าครับผม เอ็ดเถงไหมครับ เอ็ดเถงไหมยังมีท่านแล้วครับ กำลังว่าจะต่อกระเถิบมาครับ ก็หลังที่ใจนอนอยู่ก็ นี่ครับหากเอ็ดได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งครับหากเอ็ดได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก็ มีที่ใหญ่ก็ได้ละนอน พอสุดโหสุดตีน นะครับ รูปทรงก็ธรรมดาจั่วบ้านๆเฮานี่ล่ะ มีทันแล้วครับ กองไม้กอง สังกะสีก็ยัง เดลดาดอยู่ มีทันแล้วครับ เดี๋ยว เอามา เก็ตต่อครับต่อกระเถิบ เดี๋ยว พาเบิ่งปลาครับยามเช้าๆครับตอนนี้ก็ตีห้าไปปลายครับแต่ว่า แจ้งแต่เหิงแล้วล่ะ นี่ก็คือปลานะครับ ปลา มันหื้นยามเช้าครับ ที่เห็นหื้นยุบยิบยุบยิบนี่หื้นยามเช้า หื้นเป็น เป็นปลานิ่นนะครับส่วนหลายก็ ปลานิ่นที่เห็นหื้นนี้เป็นปลานิ่นประมาณ ประมาณพันครับพันพัน พันสองร้อยหรือพันสามร้อยโตนะครับที่ ที่หื้นมานี่ คันคน มายืนอยู่เคอก็จะประมาณนี้แหละครับ มันก็จะลอยมาหาครับมันคิดว่าละเกอหัวหารมันนะเนาะ ไอตัวที่ฟูอยู่ก็ได้เนาะ เอ็ดเอ็ดเลิงเอ็ดเลิงอ้อลุใหม่ก็ได้ ปลาตัวน้อยๆ ปลานิ่นที่เห็นหื้นนี่ประมาณ มันหื้นมาฟูยามมื้อเช้าเนาะหื้นมาหายใจยามมื้อเช้าเป็นกลุ่มเป็นฝูงใหญ่ประมาณพันพันกว่า พันต้นๆพันสองร้อยพันสามร้อยโตนี่แหละ ปลาอยู่นี่เป็นหมื่นโตแต่ว่า มันเป็นปลาตะเพียนยี่ซก แล้วก็นวลจันทร์นะครับ แต่พวกนั้นมีค่อยหื้นนะ จะหื้นเท่าปลานิ่นยามมื้อเช้านะเวลาน้ำอุ่นๆนะปลานิ่นมาละหื้น ที่เห็นยุบยิบยุบยิบนี่ปลานิ่นทั้งหมดครับ ขึ้นมาแต่ปลานิ่นนั่นแหละ แค่แม่นเฮาว่านหัวหารแต่เช้ามีค่อยจะขึ้นมากินก็ดอมันน้ำยังอุ่นอยู่ คันสีสายๆหรือว่าเกิดตอนแรงนี่ มันละหึนอยู่ สะใหม่ครับจกใหม่ ฝั่งนี้นี่ เป็นเป็นเป็นสระเก่าครับ ที่ผมขุดไว้เอง ตั้งแต่ยังขับรถอยู่นำเท่าแก่เก่านะครับครับ ครับขับรถจก บัดนี้ บัดนี้ฟัง ฟังทางนี้นี่ขุดใหม่ครับแต่ว่า เป็นของคน ทางบ้านอื่นครับมาขุด ครับเดี๋ยว ไปเอาอันสลีน้ำปลาก่อน
น้อยเฮากิน
ป้าเอาสลีมาเหอะ <laughs>
ตัวใหญ่แล้วเนาะ
ก็ประมาณ เจ็ดเส้นได้อยู่ซุ่มใหญ่กว่าหมู่นะ
อืม อย่าว่นอย่าว่นลูกอย่าว่น
ขอบคุณครับ เอาสลีมาเหอะอีกแล้ว
<laughs> สลีสลีแรง
ปลาเถง เถงคือเดียวนี่ละ
<laughs> ไอ้ มามามาอย่าว่นอย่าว่นเอ็ดเผอถ่ายข้อไปเฮ้อเพ้อ
ขาวๆนี่เป็นปลานิ่นทั้งหมดนะครับ เกาะกลางนะเขาอ้อมีได้ <laughs> คนขับรถจกกับมือใหม่ครับ ขับแมคโครก็ได้ มือใหม่มียติเพิ่นหลายมันเพราะว่าแค่นละเฮาละเฮอเพิ่น แต่งขั้นเฮอมันเป็นสโลปคือฟังทางนี้นั่น คือละใช้เวลาเหิงนะครับสำหรับมือใหม่ก็เลยว่าเออเฮอจกจกไปเลย ฟังทางเทงนั้นอย่าพังอยู่ครับแต่พังเฮามีหลายดอก อันมองที่ว่ากาตั้งเถงเสือนั้นมีพังแน่นอนมองหันมันเป็นโนนเก่าครับ เป็นโนนดินเก่า อันที่พังๆที่เห็นอยู่นี่มัน เขาเอาดินมาโพะเสือทางหน้าหน่อยนึง ก็ เพื่อใจตั้งแต่ จกทีแรกครับว่าเออพังก็มีเป็นพอเหลอเพราะว่า เข้าใจเนาะมือใหม่เขา เขายัง คือเขาวางแผนการจกเขายังมีท่านเป็นนะครับ คือความคิด อ่านลายยังมีถือว่าง่ายๆก็วิวก็ประมาณนี้ครับทงให้ทงหน้า ได้เถงน้อยนอนครับ นอนแย่งปลาไปทฤษฎีแย่งครับขายเอาล้ำเอาโรยก็คือเรามีนั้นก็ดอเอ็ดพอได้อยู่ได้กินทรงนี้ก็โควิดเนาะ อันเขาเคอร์ฟิวมีเข้าไปที่เลยละแท้กะ ปลาที่เลี้ยงได้ก็คือเราเป็น อาหารผู้เจ้านี่แหละ เกาะกลางอันนี้นี่บูมรถแมคโครสองร้อยนี่มันมันยาวมีต่ำกว่าแปดเมตรเนาะ พูดถึงกับ คันเจ้าของโจกกับมันก็คือละเมิดอยู่เพราะเจ้าของก็เคยขับรถแมคโครอยู่ อันฟ้าทางนั้นนะ เจ้าของเป็นคนโจกไว้นะครับ โจกไว้ตั้งแต่อยู่นำเท่าแก่เก่า บาดนี้เรามาคว้าไม้ฟังทางนี้บาดนี้ คนขับผัดมีเป็นเนาะคนขับเพื่อมาลอกไม้วังแรงวังยานี่ก็ เอามีเป็นไปหันหน้าแท็กเซอร์ไปยืนอัน ไปยืนอยู่หิมฝั่งหันหน้าแท็กเซอร์ไปจกมันก็เลยเป็นสันครับบูมมันก็ คันเฮาตะแคงแท็กหันข้างเสือกับมันก็ละเมิดอยู่ครับจกลัดฝ่านั้นฝ่านี้เนาะ บูมยาวตั้งแปดเมตร เป็นแมคโครฮิตาชิเนาะสองร้อย วิวก็ประมาณนี้ครับได้หน้าปังครับของลุงครับ หน้าปังลุงอยู่เคอหั่นล่ะ หน้ามีเอสหน้าปังบ่เพิ่นว่าถามปีที่แล้ว <laughs> โอ้ยว่ามันก็มีเอสแล้วเลยเบิ่งเขาไล่นกกระปีดว่าซั่นค่อยละขี้ค้านว่ะ ค้านไล่นกกระปีด ธงทางนั้นผัดสีทองแล้วครับเดี๋ยว ประมาณมีเกินอาทิตย์นึงก็คือเราได้เกี่ยวนะครับ ของผมก็เต็มดินไว้ว่าละปูสลีรถไถพัดพังก่อนก็ปูไปแน่แล้วโซนนึงครับหากระหึ่น ก็กะว่าเอาไว้กินบัดทรงอัน เคยอย่าดำหน้านี่ล่ะ กินแน่ขายแน่นะครับแล้วแต่ครับคันหลายเขาก็ขายเนาะ ครับผมก็ประมาณนี้ครับอันชีวิตของคนนอนหน้าเนาะ มีได้พอเหลือมากมายดอก ก็ นอนหน้าตื่นเช้าๆมาเกลือปลา เกลือปลานี่เดี๋ยวละเอียดเถงครับผม เดี๋ยวน่าเลิกอะ ขอบคุณนะครับผู้ที่ติดตามรับชมมาจนจบนะครับ ก็ขออนุญาตไปเอสเถงก่อนครับครับผมสวัสดีครับ